หก ราศีหลังพฤศจิกายน นำพาทรัพย์เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย ในช่วงนี้ก็เป็นเวลาของครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ราศีนำพาทรัพย์เงินทองหลั่งไหลเข้าไม่ขาดสาย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ หก ราศีนำพาทรัพย์ได้แก่ ราศีพิจิก หลังจากนี้ไปงานล้นมือ ธุรกิจการค้าจะขายดี มีกำไร คนทำงานประจำจะได้รับข่าวดี เรื่องตำแหน่ง ผลงานทะลุเป้า ส่วนเรื่องดวงการเงินอาจจะยังไม่คล่องตัวมากนัก บางทีก็ได้ช้า ไม่ตรงเวลา มีเกณฑ์ต้องจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ การเงินให้อดทนอีกเดือนหนึ่ง เริ่มปีใหม่จะดีขึ้นเป็นอย่างมาก ราศีธนู ช่วงนี้จะวุ่นวายหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการต้องทำอะไรใหม่ ทีมงานใหม่ บริวารใหม่ ต้องเรียนรู้ ปรับตัว ธุรกิจการค้าจะปวดหัวกับลูกค้าและบริวาร จัดการให้ดี แล้วจะมีรายได้มาก จะมีข่าวดีเรื่องงานใหม่ เร็ววันนี้ ไปปลายเดือนการเงินจะดีขึ้น คล่องตัวขึ้น มีเกณฑ์ใช้จ่ายขยับขยายบ้าน รถ ธุรกิจ ราศีนี้จะดีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ราศีกุม เป็นช่วงที่ดวงการงาน ดวงธุรกิจโดดเด่นมาก ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ หรือสิ่งที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จมาก มีเกณฑ์การขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าเก่า การเงินโดยรวมยังไม่คล่องตัวมากนัก ข้อดีคือจะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ รอกลางมกราปีหน้า สิ่งที่ติดขัดจะคลี่คลาย ราศีสิงห์ การงานหรือธุรกิจดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ลึกๆแล้วเหมือนจะยังไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังไว้ บางทีก็ตัดสินใจยากในบางเรื่อง ช่วงนี้ควรนิ่งไว้ ไม่ควรขยับขยาย แต่ด้านการเงินและดวงโชคลาภมีเกณฑ์ดี มีโชคเกี่ยวกับบ้าน รถ หรือจะได้ครอบครัวของมีค่า มีราคา และมีเรื่องต้องใช้จ่ายกับบริวาร บ้าน รถ เช่นกัน ราศีเมถุน การงานหรือธุรกิจค้าขาย อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมากนัก บางครั้งกำลังจะมีข่าวดี แต่อาจจะโดนเลื่อน ไม่ตรงเวลา ไม่แน่นอน บริหารจัดการดีๆ ในช่วงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับบริวาร บ้าน รถ และเรื่องของสุขภาพ แต่จะมีเกณฑ์ดี ด้านโชคลาภ หรือได้โชคลาภที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ราศีกรกฎโอกาสดีๆกำลังเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจงานใหม่ตำแหน่งใหม่ธุรกิจการค้าก้าวหน้าขยับขยายแต่จะเหนื่อยหน่อยโดยเฉพาะเรื่องบริวารชอบนำปัญหามาให้รวมถึงมีเกณฑ์ต้องเสียเงินหรือใช้จ่ายกับบริวารคนรักแต่การเงินจะค่อนข้างดีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมไม่น่ากังวลนัก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ